เราคนไทยนั้นมีจิตใจเมตตา หลวงปู่สอนว่าให้ภาวนาไตรสรณคม พุทธังธัมมัง สังฆังท่านเฝ้าอบรม ให้เราทุกคน นั้นเตรียมตัวตายให้เราตั้งใจ ให้ทำความดี สร้างบารมีสวดมนต์และภาวนา บารมีนั้นมีอยู่สิบ ประการทานบารมีศีลบารมีเนคขมมธรรม ปัญญาวิริยะ ขันติคืออดทน สัจจะบารมี อธิษฐานและเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เคยเพียรมาถวายเป็นพุทธบูชาส่งถึงครูบาอาจารย์ เราคนไทยนั้นมีจิตใจเมตตา หลวงปู่สอนว่าให้ภาวนาไตรสรณคม พุทธังธัมมัง สังฆังท่านเฝ้าอบรม ให้เราทุกคน นั้นเตรียมตัวตายให้เราตั้งใจ ให้ทำความดี สร้างบารมีสวดมนต์และภาวนา บารมีนั้นมีอยู่สิบ ประการทานบารมีศี ศีลบารมีเนคขมมธรรม ปัญญาวิริยะ ขันติคืออดทน สัจจะบารมี อธิษฐานและเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เคยเพียรมาถวายเป็นพุทธบูชาส่งถึงครูบาอาจารย์
พุทธังวันทิตวา ข้าพเจ้าจะขออาราธนา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดา คุณอุปัชฌาย์อาจารย์ อีกทั้งคุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีปรายโกฏ คุณพระฤาษีหน้าวัว คุณพระฤาษีตาไฟ อีกทั้งพระเพชรสรุฉลูกันและนักสิทธิและวิทยา อีกทั้งพระนางคงคา พระเพิงพระพาย พระธรณี พระพิรุณ พระฤาษีเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ ขออัญเชิญมาร่วมอนุโมทนาในการหล่อสมเด็จองค์ประถมบรมมหาจักรพรรดิ ณ สถานที่แห่งนี้ ขออัญเชิญผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหลายทั้งหมด อันมี ฤาษีย่ามแดง พญาครุฑพญานาคพร้อมทั้งบริวาร เจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด ครูอาจารย์ และที่สุด หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ขอได้โปรดเมตตาครอบวิมานแก้วอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะทำพิธีอันเป็นมงคลในวันนี้ ขอความสุขความเจริญความสงบจงบังเกิดณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาบารมีหลวงสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ บารมีเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอบารมีหลวงปู่ได้โปรดเมตตาหล่อหลอมความศรัทธา ให้กลายเป็นองค์พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ ทุกครั้งที่มีการสวดจักรพรรดิขอกระแสบุญกระแสบารมีกระแสพลังงานจักรพรรดิพลังงานไตรสรณคมจงสว่างไสวมานะพระพุทธรูปองค์นี้ให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าสวดภาวนาบทคาถาพระมหาจักรพรรดิขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนในบุญนั้นๆตลอดชีวิตทุกลมหายใจ เข้าและออก ขอให้เป็นการบันทึกบุญโดยอัตโนมัติ ขอให้อานิสงส์ในการหล่อพระในครั้งนี้ จงช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้ที่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ได้สำเร็จซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านี้เถิด นะโมตัสสะ อ่าเดี๋ยวให้หลวงตาหล่อหล่อก่อน
ตั้งนะโมพร้อมกันเดี๋ยวมันจะหล่อแล้วนะฮะ นึกถึง องค์ปฐมลงมาถึงองค์ปัจจุบัน นึกถึงบารมีรวม ของพระโพธิสัตว์ พระธรรมพระปัจเจกพระโพธิสัตว์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน บารมีรวมทีเดียว บารมีรวมของเราทั้งหลายที่มาที่นี่ที่อยู่ในเว็บด้วยนะ รวมบารมีมาที่พระนะ อัญเชิญเทพพรหมด้วยนะ ญาติทั้งหลายเวลาสวดญาติทั้งหลาย ให้เขามาสวดกับเรา ตั้งนะโมพร้อมกันแล้วก็สวดไปเลย นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม พุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ ตั้งกล้องมาเป็นตรงหน้าเลยครับ ให้มานี่นะมานี่นะ โธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคิทานังวารังคันธัง สิวาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระ พุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารัง สีวาริมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ
ครูบาครับวางกล้องใหญ่ครับครูบา
ธรรม สังฆ
วางกล้องใหญ่ครับ
ปูเช มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ
เดี๋ยวผมถ่ายครูบาเนี่ยเท่ดี
ไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ครูบาเนี่ย
ยะถาพุทโมนะ
โน้ตบุ๊ก overheat
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆ
เดี๋ยว เปิดพัดลมให้มันก่อน
บูชา
แปดสิบกว่าองศาแล้ว
ทิทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต
ดึงไว้เลย
อาหังวันทา
ขอบคุณครับพี่
มิ ทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์
น้ำจะเดือดแล้ว
สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคิทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานัง วารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิ ทุระโต อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อา แผ่เมตตาพร้อมๆกันนะคะ สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภาลัง อา รัหันตานันจาเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภาลัง อา รัหันตานันจาเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภาลัง อา รัหันตานันจาเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภาลัง อา รัหันตานันจาเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจายังภาลัง อา รัหัน ตานันจเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจยังพลัง อาราหันตานันจเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
สาธุพร้อมกันสามจบแล้วก็อธิษฐานเอานะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวอธิษฐานตามเลยก็ได้นะคะ ข้าพเจ้าขอโมทนาบุญบารมี บารมีทั้งสี่สิบทัศคุณ พระคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ขอโมทนาในบุญบารมี พระคุณงามความดี สมเด็จองค์ประถม บรมมหาจักรพรรดิ ทุกๆพระองค์ พระปัจเจก พระธรรม พระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ ทุกๆท่าน ทุกๆพระองค์ เหล่าวีรกษัตริย์ วีรสตรี พร้อมด้วยเทพพรหม เทวดา สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งหมด ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ในวันนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จ ในทุกสิ่งที่ปรารถนา กิจการงานใดๆ ในทางโลก และทางธรรม จงส่งผลสำเร็จ และสามารถ เข้าถึงทางธรรม บรรลุมรรคผล นิพพาน ในภพชาติปัจจุบัน ได้โดยพลัน และหากชาตินี้ ยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ขอให้คำว่าขัดข้อง อุปสรรค ความจน ความไม่มี ความไม่พอ อย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้าอีกเลย ขอให้ดี ขอให้สุข ขอให้ร่ำรวย อย่างง่ายๆ คล่องๆ เพื่อนำผลที่ได้นั้น กลับมาเป็นประโยชน์ มาเป็นส่วนหนึ่ง ในการหล่อพระ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นส่วนในการสร้าง การร่วมสร้าง ร่วมบูรณะ ซ่อมแซม วัดวาอาราม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ รูปลักษณ์ต่างๆ ที่ข้าพเจ้า ได้เคยสร้าง ได้เคยทำ ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และอนาคต ให้ได้มีส่วน ในการเผยแพร่ บารมี แห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ให้คงไว้ ซึ่งพระพุทธศาสนา สืบไป และมี พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้น อย่างไม่มีจำกัด ไม่มีกาล ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ